เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา1,500เฮ้ยซื้อไป เฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมในวันนี้นะครับทุกคนผมนะก็จะมาสอนทำอิเล็กโต V2 นะครับโดยบอกเงื่อนไขทั้งหมดนะครับแล้วก็วิธีการปลดล็อกแบบว่าโอ้โหโคตรง่ายนะฮะโอเคก็รหัสนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเลมจังมากๆนะครับผมที่ให้มานะก็เพราะว่ารหัสหลักผมเนี่ยนะครับฟาร์ mastery ยังไม่ถึงนั่นเองก็เลยยืมรหัสน้องเลมมานะครับผมแล้วก็ทำการไปเติมเงินม่วงถามว่าเติมร้านไหนร้าน Crystal Shop เลยครับน้องๆอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับตอนนี้ก็แบบผลใหม่มาเลยอย่าลืมไปเติมกันด้วยนะทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเรามาสอนกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกนะครับผมต้องมีอิเล็กโตนะครับผม V1 ก่อนนะแล้วก็ต้องฟาร์ม mastery ถึง400นะฮะอย่างที่2นะครับทุกคนต้องมีเงินนะครับผมจำนวน 3M หรือ3ล้านนะครับเงินเขียวอันนี้เนาะแล้วก็มีเงินม่วงจำนวน 5,000 fragment นั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปสอนทำกันเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนี้แป๊บนึงนะฮะถ้าเป็นไปได้นี่อยากให้ใช้ผลแสงนะเพราะว่าในการทำนี่มันก็ค่อนข้างที่จะต้องไวนะครับโอเคน้องเขาไม่มีโอเคก็วิ่งเอานะ <laughs> โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับก็เดินทางนะครับไปที่เกาะเต่าก่อนเลยนะฮะถ้าทุกคนมีตามที่ผมบอกแล้วนะครับมาขึ้นเรือนะฮะเดินทางไปที่เกาะเต่านะครับทุกคนนะฮะถามว่าเกาะเต่าอยู่ตรงไหนครับผมหลังเกาะปราสาททุกคนเห็นไหมครับไกลๆนู่นนะฮะเห็นไหมทุกคนโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางไปก่อนนะครับทุกคนโอเคไป speed creep โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงเกาะเต่ากันแล้วนะครับผมโอ้โหผมดูหน้าตาเต่านี่มันเหมือนแบบว่าไอในเรื่องการ์ตูนปานีโม่เลยนะทุกคนเคยดูไหมไอเต่าอ่ะ <laughs> โคตรเหมือนเลยนะโอเคครับเราก็ขึ้นมาบนหลังเต่านะ แต่ ทำไมมันถึงสูงอย่างนี้นะโอเคทุกคนครับเรามาที่เต่านะฮะแล้วก็ปีนขึ้นไปนะครับโอ้โหคือโลกนี้มันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผมคือกว้างนะครับกว้างเกินนะกว้างกว่าโลก2เลยนะครับความคิดผมเนี่ยทุกคนมันใหญ่กว้างนะฮะโอเคโดดขึ้นไป ถึงไหมชูเว็บโอเคถึงนะครับโอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปประมาณใจกลางเมืองก่อนละกันนะฮะโอเควิ่งมานะผมนี่ถึงแล้วนะครับผมทุกคนให้ทุกคนจำตรงนี้ไว้นะครับทุกคนอันนี้คือแมนชั่นนะครับ อันนี้คือแมนชั่นนะทุกคนจำไว้เดี๋ยวถามว่าทำไมถึงต้องบอกว่าแมนชงแมนชั่นอะไรพี่โอเคจำไว้เฉยพอตรงนี้คือแมนชั่นนะครับให้ทุกคนเนี่ยวิ่งไปตรงนู้นนะเห็นกำแพงไหมนี่เดี๋ยวก่อนนะฮะโอเคมา นี่ครับผมวิ่งไปเลยนะครับผมนะกำแพงนู่นนะเห็นไหมนะโอเคครับทุกคนเราก็ต้องวิ่งไปนะฮะนี่พุ่งไปได้พุ่งไปเลยเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับโอเค ไป let's go ตรงกำแพงนะคือค่อนข้างที่จะไกลนะใครมีผลแสงเนี่ยก็คือแนะนำเลยนะครับถ้ามีผลแสงเนี่ยคือดีนะครับผมแนะนำให้ใช้ผลแสงนะโอเคครับทุกคนวิ่งมาตรงนี้นะฮะคือจะถึงแล้วนะครับผมโอเคมาให้ทุกคนนะครับผมมาคุยกับไอ้เจ้าตัวตรงนี้นะ ตัวตรงนี้นะครับผมโอเคคุยไปเนี่ยท้องนะครับผมคุณต้องการใช่ไหมกลับไปถึงแมนชั่น30วิโอเคไปทุกคนอย่ารีบไปครับผม นี่ครับรีบไปเลยนะภายใน30วินะ มี skill อะไรกดได้กดไปเลยครับผมโอเคไปให้ไวที่สุดนะในแมนชั่นนะโอ้โหผมก็ลุ้นอยู่นะว่าจะถึงหรือเปล่านะโอเค ลุ้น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 โอเคครับผมไปเหลือ20วิ oh my god oh my god ทันไหมต้องทันโอเคครับไม่งั้นเราเสียเงินฟรีนะฮะต้องทันอีก15วิเฮ้ยมึงอย่าเล้ากูอย่างนี้ดิเฮ้ยโอเคครับ ไปทันไหมอีก10วิเร็วเร็วเร็วทุกคนครับเราไปภายในแมนชั่นให้ถึงเร็ว5วิปึ๊บปึ๊บปึ๊บ3 2โอเคทุกคนครับโอ้ยมาถึงที่แมนชั่นนะครับผมเหลืออีก2วิเท่านั้นนะฮะพอเรามาถึงเนี่ยมันขึ้นอย่างนี้นะครับให้เราเนี่ยนะครับกลับไปหาไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้นะที่เราเนี่ยไปคุยไว้โอเคไป let's go กลับไปนะครับโอ้โหวิ่งไปวิ่งกลับเพื่ออะไรมึง test การที่แบบว่าให้กูเป็นใช้แบบว่าอิเล็กโตร V2 ในการวิ่งกลับมาแมนชั่นแล้วก็วิ่งกลับไปหามึงเพื่อคือจะบอกว่าต้องทดสอบทักษะความเร็วหรือว่าไง <laughs> ไอ้ดิวก็โคตรงงนะฮะโอเคมานะใกล้ถึงแล้วนะครับแดดไปนะฮะโอเคคือง่ายมากๆนะครับผมการทำนะฮะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเลยนะฮะโอเคมา แล้วกดคุยกับเจ้าตัวนี้นะครับทุกคน นี่ครับเสียเงินโอเคได้มาแล้วนะครับทุกคนอิเล็กโตร V2 นะฮะโอ้โห อันนี้ไงทุกคนครับมากรงเล็บนะฮะโอ้โหเลทท่อมากนะฮะดูสิ แต่ในด้าน skill นะครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะผมจะรีวิวให้ดูนะครับแต่ว่าวิธีการได้รับก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครเนี่ยอยากจะทำก็สามารถทำได้เลยนะโอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะใครชอบฝากไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครที่กดแล้วอยากขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอคลิปหน้านะครับโอเคไปเจอกัน